รายการทำวัตรเช้ากับเซเว่นอีเลฟเว่น เจริญพรญาติโยมทุกท่าน เดือนนี้นับเป็นช่วงแห่งความปิติยินดีที่ชาวไทยทั่วทั้งประเทศจะได้ถวายความจงรักภักดีเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เราเคารพเทิดทูนยิ่ง รายการทำวัตรเช้ากับเซเว่นอีเลฟเว่นก็ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันทำความดีถวายแด่พ่อหลวงของเราเริ่มจากการตั้งจิตให้บริสุทธิ์ในทุกเช้าขณะสวดมนต์และปฏิบัติสมาธิภาวนาซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาของการทำวัดเช้าร่วมกันแล้วเจริญพร
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม มาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ศีลปารมีสัมปันโนศีล อุปปารมีสัมปันโนศีล ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เนคขมมะปารมีสัมปันโน เนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา อธิฐานะปารมีสัมปันโน อธิฐานะอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา เมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ทัสสะปารมีสัมปันโน ทัสสะ อุปปารมีสัมปันโน ทัสสะ ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ นะมามิหัง
จากนี้ไปขอให้ทุกท่านตั้งกายให้ตรง ดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกขณะปฏิบัติสมาธิภาวนาเป็นเวลา 5 นาที ตอนนี้ท่านจะรู้สึกว่าจิตใจกำลังสงบเกิดเป็นสมาธิดีแล้ว ค่อยๆดึงสติกลับมาอยู่กับตัว ให้รู้ตัวทั่วพร้อม แล้วจึงค่อยลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ เพื่อออกจากกรรมฐาน และตอนนี้เราจะมาร่วมแผ่เมตตาไปพร้อมๆกัน
ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลและผลบุญ อีกปู่ย่าตายายทั้งหลายนั้น ขอให้ท่านได้กุศลผลอุดหนุน ทหารตำรวจตรวจแดนไทยจงได้บุญ ช่วยป้องกันศัตรูไทยได้บุญนี้ สำหรับท่านหมั่นปฏิบัติวิปัสสนา ขอให้พาได้พบสุขทุกวิถี ประสบพบนิพพานของญาณมุนี ในชาตินี้มีมรรคผลทุกคนเทอญ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้ จงสำเร็จเป็นปัจจัยไร้ราคี ให้ฉันนี้พ้นกิเลสเขตกันดาร หากมิสำเร็จพระอรหันต์ ตัวของฉันอย่าได้พบความขัดสน พร้อมทวยเทพและสวรรค์จงบันดล ให้เลิศล้นทรัพย์ยศปรากฏมี คำไม่มีอย่าบังเกิดกับตัวฉัน ทุกสิ่งสรรพร้อมพูนบุญราศี คนใจบาปหยาบช้าไร้ปราณี จงหลีกหนีให้พ้นคนใจมาร ยามสิ้นบุญข้าน้อยเมื่อคล้อยคลาด ถ้าประมาทขาดสติมิประสาน ขอเทวาอารักษ์ชักบันดาล โปรดประทานสติมั่นแก่ฉันเทอญ
และวันนี้อาตมาขอฝากพุทธศาสนสุภาษิตไว้สะกิดใจทุกท่านด้วยว่า เอโส หิ อุตริตโร ภาราวโส ทุรันทโร โย ปเรสาธิปันนานัง สยัง สันทาตุมรหติ ผู้ใดเมื่อคนอื่นล่วงเกินกันอยู่ ตนเองกลับหาทางเชื่อมเขาให้คืนดีกันได้ ผู้นั้นแลชื่อว่าเป็นคนเอาภาระ เป็นผู้จัดธุระที่ดียอดเยี่ยม เจริญพร ได้เวลามาดูปฏิทินธรรมของเรากันบ้างแล้ว วันนี้มีอะไรน่าสนใจ ลองไปติดตามกันดู ญาติโยมท่านใดมีกิจกรรมน่าสนใจให้ทางรายการร่วมเป็นสื่อกลาง ก็สามารถส่งข่าวมาได้ล่วงหน้าที่ รายการทำวัตรเช้ากับเซเว่นอีเลฟเว่นบริษัท CPALL จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรือผ่านทางโทรสารหมายเลข 026382508 โทรสอบถามได้ที่ 027117997 การร่วมสวดมนต์ทำวัดเช้ากับรายการของเรา ถือเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ หวังว่าในทุกช่วงเวลาของวัน ทุกท่านก็จะยังคงให้ความสำคัญกับการคิดดีปฏิบัติชอบ เพื่อให้เกิดความสุขในทุกขณะจิตด้วย และอย่าลืมว่าทุกท่านสามารถติดตามรับชมรายการซ้ำได้ทาง www.cpr.co.th/ทำวัดเช้า แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้เช้า ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ทุกท่าน เจริญพร
รื่นรมในงานเบิกบานในชีวิตโดยววชิระเมธีหนังสือที่จะนำเสนอแนวทางสร้างความสุขให้คุณในทุกวินาทีของการทำงานและเมื่อทำงานมีความสุขแล้วนั่นหมายถึงชีวิตโดยรวมของคุณที่นอกเหนือจากการทำงานก็สุขพร้อมด้วยเช่นกันหากต้องการรื่นรมในงานเบิกบานในชีวิตทุกๆวันแล้วหนทางที่ดีที่สุดก็คือการแสวงหาสมดุลหรือทางสายกลางของชีวิตให้พบแล้วคำตอบก็จะอยู่ตรงนั้นราคา159 บาทที่บุ๊กสมายในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น